จากพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าในช่วงนี้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งมีผลดีเป็นอย่างมากหลังจากที่ต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำมีพอสมควร นายสำเริงแสงผู้วงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่าสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศมีปริมาณน้ำในอ่างรวมกันประมาณ 32,302 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น46%ของความจุอ่างเป็นน้ำใช้การได้ประมาณ 8,942 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถรับน้ำได้อีกกว่า 38,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเฉพาะ4เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำรวมกัน 8,665 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ35%ของความจุอ่างมีปริมาณน้ำใช้การได้รวมกันประมาณ 1,969 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถรองรับน้ำได้อีกกว่า 16,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ฝนที่ตกหนักและตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่ส่งผลให้มีปริมาณน้ำท่าและน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มมากขึ้นหากมีแนวโน้มที่ดีไปจนถึงสิ้นฤดูฝนประมาณเดือนตุลาคมคาดว่าจะสามารถเก็บกักน้ำไว้ในอ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆได้พอสมควร หวังมีน้ำสำรองไว้ใช้ฤดูแล้งหน้าอย่างเพียงพอนายสำเริงกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าสำหรับผลการจัดสรรน้ำฤดูฝนทั้งประเทศตั้งแต่ 1 พฤษภาคมถึง 22 สิงหาคม 2563 มีการใช้น้ำไปแล้ว 8,250 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น69%ของแผนจัดสรรน้ำเฉพาะในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยามีการใช้น้ำไปแล้ว 2,764 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น85%ของแผนจัดสรรน้ำที่วางไว้คงเหลือน้ำที่จะต้องจัดสรรอีกเพียง 486 ล้านลูกบาศก์เมตร รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่าทางกรมชลประทานได้ติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้ง 35 แห่งทั่วประเทศพบว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 สิงหาคม 2563 มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างรวมกันประมาณ 3,400 ล้านลูกบาศก์เมตรเฉพาะ 4 เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยามีปริมาณน้ำไหลเข้ารวมกันประมาณ 1,600 ล้านลูกบาศก์เมตรกรมชลประทานจะบริหารจัดการน้ำและระบายน้ำตามแต่ละช่วงเวลาให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำปริมาณน้ำต้นทุนและแผนการจัดสรรน้ำที่วางไว้เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างไม่ขาดแคลน นอกจากนี้ยังกำชับให้โครงการชลประทานทุกแห่งทั่วประเทศจัดเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือและกำลังเจ้าหน้าที่ให้พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ในทุกสถานการณ์พร้อมทั้งเน้นย้ำให้เฝ้าระวังและติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดเพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำรวมทั้งตรวจสอบสิ่งกีดขวางทางน้ำการกำจัดวัชพืชในลำน้ำและแหล่งน้ำต่างๆให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ